ผมชาลี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ครอบครัว Amway Amway ช่วยให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างง่ายๆ โดยเริ่มจากการทดลองใช้ ประทับใจ แล้วบอกต่อ สินค้า Amway มีมากมาย กว่าพันรายการให้เลือกสรร คุณภาพระดับ World Class เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก การสั่งซื้อสินค้าก็สะดวกง่ายดายทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นทาง Amway Shop กว่า 60 สาขาทั่วประเทศ ทางโทรศัพท์ หรือสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ เว็บไซต์ www.amwayshopping.com พร้อมบริการจัดส่งสินค้าถึงบ้าน นักธุรกิจ Amway และสมาชิกสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาที่ลดอีก 20% แค่นี้ธุรกิจของคุณก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว อนาคตข้างหน้าเปิดกว้างรอคุณอยู่ Amway เป็นธุรกิจเครือข่ายที่มีช่องทางสร้างรายได้ได้หลายช่องทางสำหรับรายได้ในส่วนแรกนั้น เป็นรายได้ที่เกิดจากยอดซื้อสินค้าของคุณในแต่ละเดือน ซึ่งการซื้อสินค้าทุกครั้ง นักธุรกิจ Amway จะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV หรือ Point Value และ BV หรือ Business Volume ซึ่งสินค้าแต่ละตัวจะให้ PV และ BV ไม่เท่ากัน ยอดรวม PV ในแต่ละเดือน จะเป็นตัวกำหนดเปอร์เซ็นต์โบนัสที่คุณจะได้รับ เช่น ถ้ายอด PV ของคุณเท่ากับ 55,000 PV เปอร์เซ็นต์โบนัสที่คุณจะได้รับเท่ากับ 15% ในขณะที่ยอดรวม BV ของคุณเท่ากับ 157,850 BV โดยณปัจจุบัน 1 PV เท่ากับ 2.87 BV รายได้ที่คุณจะได้รับจะถูกคำนวณจากเปอร์เซ็นต์โบนัสคูณกับยอดรวม BV จะเป็นเงินที่คุณได้รับ คุณรักธุรกิจ Amway และแนะนำผู้สนใจเข้าร่วมทำธุรกิจ เมื่อธุรกิจเติบโต มีเครือข่ายผู้ทำธุรกิจมากขึ้น ยอดธุรกิจก็เพิ่มขึ้น จนกระทั่งคุณมียอดธุรกิจรวมเท่ากับ 150,000 PV เปอร์เซ็นต์โบนัสที่จะได้รับก็จะเท่ากับ 21% ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์โบนัสสูงสุดที่ Amway มอบให้ ค่าเฉลี่ยของรายได้ของนักธุรกิจ Amway ที่เป็น 21% ณ ปัจจุบันเท่ากับประมาณ 57,000 บาท และหากยอดสะสมรวมของ PV ในรอบ 1 เดือนนั้น มียอดรวมถึง 300,000 PV คุณก็จะได้รับโบนัสพิเศษ ที่เรียกว่าส่วนลดพิเศษทับทิมเพิ่มอีก 2% ธุรกิจ Amway ของคุณเติบโตขึ้นได้ตลอดเวลา แม้ในเวลาที่คุณกำลังพักผ่อน แต่การทำธุรกิจให้สำเร็จอย่างมั่นคงและแข็งแรงมันมีอะไรมากกว่านั้น ผู้แนะนำหรือที่เราเรียกว่าผู้สปอนเซอร์หรือ upline มีหน้าที่ในการให้ความรู้แก่ผู้ที่เพิ่งสมัครทำธุรกิจ สอนเทคนิควิธีการต่างๆในการทำธุรกิจให้การฝึกอบรม รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจ หลักสำคัญของการทำธุรกิจ Amway คือการช่วยเหลือให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จก่อน แล้วเราจึงจะประสบความสำเร็จดังนั้นการจะทำธุรกิจ Amway ที่ถูกต้องอยู่ที่การช่วยเหลือผู้ที่คุณแนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจหรือ downline ของคุณให้ประสบความสำเร็จ ยิ่ง downline ประสบความสำเร็จสูงเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณพัฒนา downline ของคุณจนกระทั่งเป็น 21% Amway จะมอบเงินรางวัลที่เรียกว่าส่วนลดพิเศษผู้นำหรือโบนัสผู้นำ 4%ในฐานะผู้นำที่สามารถพัฒนาองค์กรจนประสบความสำเร็จเป็น 21% ไม่เพียงเท่านั้น หากคุณสามารถพัฒนาองค์กรสายลึกของคุณให้ก้าวขึ้นเป็น 21% Amway จะมอบเงินรางวัลที่เรียกว่าส่วนลดพิเศษไข่มุก หรือโบนัสไข่มุก 1% ให้คุณ เท่านี้ธุรกิจ Amway ของคุณก็เติบโตได้ตลอดเวลาอย่างมั่นคงและยั่งยืน อนาคตสดใสไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองครับ นอกจากโบนัสรายเดือนที่คุณจะได้รับแล้ว Amway ยังมอบโบนัสรายปีเพื่อตอบแทนคุณในฐานะผู้นำระดับสูงขององค์กร โบนัสรายปีจะแบ่งออกเป็น 1. โบนัสมรกตหรือส่วนลดพิเศษมรกต 2. โบนัสเพชรหรือส่วนลดพิเศษเพชร 3. โบนัสเพชรบริหารหรือส่วนลดพิเศษเพชรบริหาร โดย Amway จะแบ่งเงินออกมาเท่ากับ 0.25% ของยอดธุรกิจที่มีคุณสมบัติสำหรับโบนัสในแต่ละประเภท และจะมอบให้สำหรับนักธุรกิจ Amway ที่ผ่านคุณสมบัติตามที่ Amway กำหนด โบนัสมรกตจะมอบให้นักธุรกิจ Amway ที่ 1. มีกลุ่มธุรกิจที่มีคุณสมบัติ 21% ตั้งแต่ 3 สายงานขึ้นไป 2. ในแต่ละสายงานที่เป็น 21% ต้องเป็น 21% ไม่น้อยกว่า 6 เดือนในรอบปีคุณสมบัติ และ 3. ต้องมีสายงานที่มีคุณสมบัติในประเทศอย่างน้อย 3 สายงาน โบนัสเพชรจะมอบให้นักธุรกิจ Amway ที่ 1. มีกลุ่มธุรกิจที่มีคุณสมบัติ 21% ตั้งแต่ 6 สายงานขึ้นไป 2. ในแต่ละสายงานที่เป็น 21% ต้องเป็น 21% ไม่น้อยกว่า 6 เดือนในรอบปีคุณสมบัติ และ 3. ต้องมีสายงานที่มีคุณสมบัติในประเทศอย่างน้อย 6 สายงานสำหรับผู้ที่ได้รับโบนัสเพชรจะได้รับโบนัสมรกตด้วย โบนัสเพชรบริหารจะมอบให้นักธุรกิจ Amway ที่ 1. มีกลุ่มธุรกิจที่มีคุณสมบัติ 21% ตั้งแต่ 7 สายงานขึ้นไป 2. ในแต่ละสายงานที่เป็น 21% ต้องเป็น 21% ไม่น้อยกว่า 6 เดือนในรอบปีคุณสมบัติ และ 3. ต้องมีสายงานที่มีคุณสมบัติในประเทศอย่างน้อย 7 สายงาน และไม่นับสายงานจากต่างประเทศสำหรับผู้ที่ได้รับโบนัสเพชรบริหารก็จะได้รับโบนัสเพชรและโบนัสมรกตด้วย เงินโบนัสรายปีทั้ง 3 ประเภท จะถูกแบ่งให้กับนักธุรกิจ Amway ที่มีคุณสมบัติได้รับ ตามสัดส่วนของยอดธุรกิจ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในระดับเพชรคู่เป็นต้นไป จนถึงระดับมงกุฎทูต 2 ผู้สถาปนา Amway จะมอบรางวัลเงินสดที่เรียกว่า One Time Cash Award หรือรางวัลเงินสดจ่ายครั้งแรกให้กับคุณทันที เพื่อยกย่องความสำเร็จอันโดดเด่นของคุณและองค์กร นักธุรกิจ Amway ระดับเพชรคู่จะได้รับเงินรางวัล 975,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับเพชรคู่ 2 ผู้สถาปนา จะได้รับเงินรางวัล 1,300,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับตรีเพชรจะได้รับเงินรางวัล 1,625,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับตรีเพชร 2 ผู้สถาปนาจะได้รับเงินรางวัล 1,975,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับมงกุฎจะได้รับเงินรางวัล 2,600,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับมงกุฎ 2 ผู้สถาปนาจะได้รับเงินรางวัล 3,250,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับมงกุฎทูตจะได้รับเงินรางวัล 3,900,000 บาท นักธุรกิจ Amway ระดับมงกุฎทูต 2 ผู้สถาปนา จะได้รับเงินรางวัล 4,550,000 บาท ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ยังมีโบนัสพิเศษสุดท้ายรอคุณอยู่ เงินรางวัลสุดท้ายนี้เป็นโบนัสพิเศษที่เรียกว่าโบนัส FAA ซึ่งจะมอบให้นักธุรกิจ Amway ระดับเพชรและสูงขึ้นไปที่มีคะแนน FAA ตั้งแต่ 8 คะแนนขึ้นไปและเป็นผู้ได้รับโบนัสเพชรโดยคะแนน FAA จะนับจาก 1. สายงานที่รักษายอด 21% ครบ 12 เดือนนับ 1 FAA 2. สายงานที่มีผู้ได้รับโบนัสมรกตนับ 1.5 FAA 3. สายงานที่มีผู้ได้รับโบนัสเพชรนับ 3 FAA สายงานต่างประเทศที่รักษายอด 21% ครบ 12 เดือนนับ 0.5 FAA ผลรวมคะแนน FAA จะเป็นตัวกำหนดเงินรางวัลที่คุณจะได้รับโดยคะแนน FAA จะเริ่มต้นตั้งแต่ 8 คะแนนขึ้นไปจนกระทั่งถึง 70 คะแนน นอกจากเงินรางวัลแล้ว Amway ยังมอบสิทธิพิเศษในรูปแบบของการท่องเที่ยวกับท่องโลกกว้างกับ Amway โดยแบ่งเป็น 1. การสัมมนาพิเศษระดับผู้นำ 12 เดือน 2. การสัมมนาระดับผู้นำ 18 เดือน 3. การสัมมนารับเชิญนักธุรกิจ Amway ระดับเพชร 4. การสัมมนารับเชิญ 2 ผู้สถาปนา ประสบการณ์แปลกใหม่รอให้ทุกท่านได้ร่วมเดินทางไปสัมผัสที่ผ่านมาบริษัท Amway ได้พานักธุรกิจ Amway ไปท่องเที่ยวแล้วกว่า 38 ประเทศทั่วโลกเปรียบเทียบระยะการเดินทางจากโลกถึงดวงจันทร์มากกว่า 1 รอบธุรกิจ Amway เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องสร้างความสำเร็จด้วยศักยภาพของแต่ละบุคคล ถนนแห่งอนาคตเปิดกว้างแล้วสำหรับคุณ